สวัสดีครับ มาพ้อกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกแล้ว มื้อนี้แม่สิเฮ็ดหยังให้กิน
คั่วเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
คั่วเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ
อ่อมมันเหลือแต่น้ำน้อย
นี่ นี่เครื่องในไก่นะครับ ที่แม่ล้างสะอาดแล้ว เครื่องก็มี มีหยังแหน่เฮ้ย
มีที่ใส่นะก็มีหน่อไม้ส้มเครื่อง
หน่อไม้ส้ม
เครื่องที่สิ สิตำก็จะมีกระเทียม เอิ้น ตะไคร้กระเทียมดองหอมแดงพริกแห้งพริกสด
ตะไคร้ กระเทียมดองหอมแดงพริกแห้งครับ อันนี้
แล้วก็
สีตำ ผงขมิ้น
ขมิ้น แล้วก็กะปินิดนึง
กะปิ อันนี้กับผัก ก็มีผักอีตู่กับหอมนะครับ
ผักอีตู่กับต้นหอม
ครับ อันนี้หน่อไม้ส้มแม่ก็ล้างแล้วเรียบร้อย
แล้วก็จะหั่นตำเครื่องก่อน
แม่ก็สิมาตำเครื่องก่อน เฮ็ดแบบรวดเร็วครับ มื้อนี้บ่ได้ล้างให้เบิ่งบ่ได้นะ
อืม
ก็ล้างด้วยน้ำส้มคือเก่าล้างปกติล้างด้วยเกลือก็ได้ครับ
ล้างปกติล่ะ หน่อไม้ส้ม ก็แช่แช่ไว้
น้ำมะนาวอะครับ แม่ก็ตำตะไคร้ครับ ตำตะไคร้ให้ละเอียด
พริกแห้ง
ก็มีพริกลงไป พริกแห้งครับ พริกแห้งบวกพริกสดไปนิดนึงนะ
แล้วก็ตำไปเรื่อยๆก่อน ต้องให้มันละเอียด
ตำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ แม่ก็ตำ
ใส่หอม
ใส่หอม
กับกระเทียมดอง
กระเทียมดอง โขลกให้ละเอียดนะครับ โขลกไปก่อนเดี๋ยวแม่โขลกไปก่อน แม่ก็ใส่ผงขมิ้นลงไปครับ
ถ้ามีขมิ้นไอ้นั่นก็ใส่ขมิ้นขมิ้น
อืม
ถ้ามีขมิ้นที่เป็น
ถ้ามีขมิ้น
หัวนั่นก็ใส่เป็นหัวได้
สดก็ใส่ขมิ้นสดก็ได้อืม
ใส่ เนียงสองเนียงก็พอ
ครับ อันนี้แม่ก็ซื้อขมิ้น ผงมา
มันไม่มีขมิ้นไอ้นั่น
อืม
ก็เลยซื้อให้
แล้วแม่ก็ใส่กะปิ ลงไป
สองเนียง
อืม หอม หอมกะปิเนาะ
อืม
ต้องนำเครื่องแกงไปผัดก่อนบ่เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเบิ่งนะครับ เดี๋ยวแม่ก็โขลกไปให้มันเข้ากัน อ่ะ พอตำเครื่องแกงแล้วแม่ก็มาหั่น
ง่าย
เครื่องในครับ หั่นชิ้นน้อยๆ พอพอดีคำเนาะ เครื่องในก็มีตับมีกึ๋นเนาะบ่เฮ้ย
อืม
บางคนก็บอกว่า เวลาเฮ็ดกับข้าวแม่มะลิยิ้มแหน่ แม่เป็น
คน
คน
คนคน
ยิ้มยากครับปานใดก็ <laughs> แต่ว่า ใจดีเด้อครับแม่ คนใจดี แต่ยิ้มอาจจะไม่แสดงอาการเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ก็หั่น อันนี้ก่อนครับ เครื่องในก่อน เพื่อสิให้มันพอดีคำกินง่ายๆเนาะ
ตับไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ตับ
ล้างไม่มีไขมันนะเพราะล้าง
อืม แม่ล้างอย่างดีครับ ล้างด้วยน้ำบักนงบักนาวครับ
ทุกขูดมันมันจะมีถ้าเกิดเป็นเราซื้อที่
เดี๋ยวอีกสักประมาณอีก ปีหน้าแม่สิไปเปิดร้านขายส้มตำขายอาหารอีสานแล้ว ตอนนี้แม่ก็ เฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขาเจ้าก่อนนะครับ คนเรามันต้องมีการพัฒนาครับ เดี๋ยวมึงแม่ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแม่ผัดแล้วกันเนาะ ก็หั่นไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแม่สิมาผัดเครื่องแกงก่อนนะครับ
มันนิดนึง
อุ้ยไฟดูดหรือเปล่าวะ
ไม่ดู
มันร้อน อืม ใส่น้ำลงไปครับ
น้ำนิดนึง
น้ำหยอดนิดนึง ครับไปเรื่อยๆ เอาเครื่องในลงไปผัดแล้วบ่เฮ้ย
อืม
แบ่งกันแล้วเครื่องในลงไปผัด โอ้ไอเลยเนาะ
ไปแห้งเลย
อืม ผัดเครื่องในให้มันนั่นก่อน โอ้สีสันเนาะ
อืม
สีสันขมิ้นพร้อมเนาะเฮ้ยเนาะ
เออพริกแห้งน้ำแล้ว
อืม
มันก็จะได้ความหอม ผัดบะกามันเกือบสุกแล้ว เอาน้ำ
ใส่หน่อไม้ส้มลงไปครับ
ผัดเลยแล้วกัน
อืม พวกนี้แห้งๆมันวะหัวนี่เห็นปะ
อืม คั่วต้องให้แห้งเอาใส่น้ำนิดเดียวพอน้ำหกแล้วก็
อืม ใส่น้ำพอเนาะ
เติมน้ำแล้วก็
อ่าแม่ก็พักสักพักนึงให้เครื่องในมันสุกก่อนครับ
เข้ากันแล้ว จะเติมน้ำแล้วก็พักไว้แป๊บนึง
อืมแล้วแม่ก็สิเอาน้ำลงไปประมาณเท่าไหร่อ้วนเครื่องแก้วนึงเนาะ
อืมไม่ต้องหลาย
อืมบ่ต้องหลายพอให้มันอ่อนๆอืม
ให้มันพอดีตวมหน่อไม้นะเพราะมันแห้งลง
ใช่ให้มันท่วมหน่อไม้เดี๋ยวมันก็แห้งครับ
ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้ก่อนบ่
จ้ะให้
อืม
น้ำบกจักหน่อยให้หน่อไม้สุกจักหน่อยบัดนี้ก็จึงมาใส่ผัก
เดี๋ยวให้น้ำบกจักหน่อยเดี๋ยวมาใส่ผักก่อนให้พวกเอ่อเครื่องในมันสุกดีๆก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวยังมาเมืองตอนแม่ประมาณจักนาที
สิบนาที
เจ็ดนาทีก็พอแล้วมั้งพอพอ
หน่อไม้เด้หน่อไม้ส้ม
อ๋อ ประมาณสิบนาทีครับแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวมาเมืองตอนแม่ใส่ผักใส่หยังครับอ่าหลังจากผ่านไปประมาณ
สิบกว่านาทีสิบนาที
สิบนาทีครับประมาณนะครับแม่ก็สิมาเปิดฝามันโอ้โหอันนี้บ่ทันแห้งปานใดแม่นบ่เฮ้ย
ซ้ำนี่แหละอุจุ
อุจุบ่
ก็ซ้ำนี่แหละขัว
อืมถ้าแห้งไปมันสิไหม้มันสิเป็นหมกเนาะ
เออขัวก็ซ้ำนี่แหละ
เป็นหมกหม้ออืมคั่วอันนี้คั่วเด้อครับคั่วเครื่องในคั่วเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้โหใส่ผักลงไปเมื่อกี้ผักอีตู่กับหัวหอมแม่นบ่เฮ้ย
อืมต้นหอม
ต้นหอมสีสันเมืองครับ
น่ากิน
บ่ต้องเว้าถึง
เติมอ้วนยังไม่ได้เติมอะไรนะ
ยังบ่ทันปรุงรสเด้อครับเดี๋ยวแม่สิมาปรุงรส
เพราะว่าน้ำไม่ส้มมันก็
อืม
เข้มแน่ละก็ใส่ชูรสไปหน่อยนึงปลาไปสักช้อนหนึ่งเพราะว่าอย่ามันเค็ม
ชูรส ใส่น้ำปลา
น้ำไม่ส้มมันจะเค็มอยู่แล้ว
อืมหน่อไม้ส้มมันเค็มอยู่แล้วเด้อครับอย่าไปใส่น้ำปลาหลายเดี๋ยวเราค่อยชิมรสว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเครื่องในสุกได้ที่เลยครับพอดีเนาะกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆเนาะโอ้
แล้วกินข้าวเหนียวก็ได้
อืมข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีครับ
ชิมก่อน
เดี๋ยวแม่ชิมเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติ
น้ำ
ฮะ
ไปแล้ว
โอเคครับแม่บอกโอเคก็ สวาปามได้
ไปได้เลย
ปิดไฟครับอืมตักใส่ถ้วย พร้อมกินข้าวแลง หน่อไม้ส้ม แกงใส่ไก่ก็แซ่บด้วยครับผมว่าแกงใส่ไก่บ้านเนาะ เดี๋ยวสักมื้อเดี๋ยวแม่แกงให้มั้ง ถ้าไม่สมแกงใส่ไก่บ้าน
มา แล้ว
โอเคครับแม่จะมากินให้เมือง
ซิมให้เบิ่ง
ซิมให้เมือง นี่
กรอบมาก
ฮะ อือหือ
อืม
นี่นะครับ ฝีมือ แม่ หมกเครื่องใน
อืมกลัวกลัว
โอ้ยขัวเครื่องใน
ใส่น้ำมันส้ม
ใส่หน่อไม้ส้มโอ้โหบ่ต้องว่าถึง น้ำลายแตกอีสานบ้านเฮา
พอดี
อืมพอดี กินกับ
เอาฮ้อน
ข้าว ร้อนๆ อันนี้ยังกระปุกยังแม่ กระปุกแคบหมู ที่แม่ ที่แม่นั่นไว้แม่ก็ใส่กระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับมันยังกรอบ
อืม
พูดอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงแม่กัด แม่กัดให้มึงนะ
บ่กรอบ
บ่กรอบ เอาที่เป็นนั่นน่ะอ๋อไม่มันนั่นเหรอเปล่า
ไม่ใช่อันนี้มันไม่อ๋อ อันนี้มันเป็นมันนั่น
อ๋อเป็นมัน
กรอบจังบ่ดำครับ
ถ้าเป็นหนังมันน่ะหนังกรุบๆเลย
อืมอืม
อันนี้เอามันอย่างมาอย่างเดียวเหรอ
อืม
อ๋อ นี่แม่กินข้าว กับ
อืมอืมแต่
อืมห่อนเหี่ยแตกเพิ่งเลิกงานมา ไม่กับข้าวเลยครับ ให้แฟนคลับได้เมือง
แซ่บ
หน่อไม้ส้มถ้าฝากมาจากบ้านก็ เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิบอกเขาเจ้าฝากมาให้เนาะ
ฝากมั่งแต่ละกระปุกกระเบิด
อืม เขาเจ้าเฮ็ดใส่กวดเด้อครับบ้านแม่มะลิ เนาะ เขาเจ้าคือเฮ็ดใส่กวดได้เนาะ
ในอ้วนเหรอ อืม
มันจัง มันจัง
มันบ่ดำ
พกพาง่ายบ่
มันจังบ่ดำ
ติ
เฮ็ดอ้วนแล้วเฮ็ด
เออ ยายที่บ้านเขาทำเนาะ
อืมมันจังแบบว่าเฮ็ดใส่ขวดน้อยๆพอได้แกงหนึ่งนะ
อืม อืมอืมใส่กวดโพลิสเนาะ
อืม
แล้วก็เฮ็ดของเรา
เออมันก็ขาวอะไรมันก็ขาว
อืม
ยามแกงมันก็บ่แหละ
อืม โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือจั่งแม่เว้าบ่
แซ่บ
ถ้าบ่แซ่บก็ขออภัยนำก็มันก็เป็นบ้านบ้านเราเนาะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งมันก็แซ่บ แม่มะลิเฮ็ดกินแม่ก็ชอบแนวนี้เนาะ สไตล์ไผสไตล์มันอาจสิบ่คือกัน คนเรามันบ่คือกันอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านบ้าน ถ้าบ่ถูกใจก็บ่ต้องกดไลก์ก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่ากดติดตามให้นำแหน่ก็ดีครับ คลิปใหม่ใหม่แม่ก็สิออกทุกมื้อล่ะครับ ถ้ามีเวลาเด้อครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ บ๊ายบาย